ทุกคนพร้อมมาวิ่งกันมากเลยไม่มาเต้น
พี่เจี๊ยบใส่แว่นเหมือนกันเลย
ฮะ พี่อยากให้
เฮ้ย อะไรไง
เล่นไม่ได้นะพี่เอาแล้วไงเล่นไม่ได้นะเล่นไม่ได้นะ
พี่เจี๊ยบ
ไม่อัปเดต
เฮ้ยไม่อัปเดตเลย ไม่อัปเดตเลย
ไม่อัปเดตเลยอะ ไม่ไหวนะ
ไปอัปเดตเลย
ต้องส่องนะ
ต้องส่ง
ต้องส่องเหรอ
วันนี้แหละ
งา
เบล
ด้วยกันก็ได้ค่ะไม่เป็นไร
เดี๋ยวเข้าได้ด้วยกันได้เลยค่ะ
ออกมาอยากเห็นด้วย ออกมาดิ
น้องไปไหนอ่ะ น้องเข้าไปแล้วเหรอ
ไม่เห็นเลย
แต่เช้านี่โหแต่เช้าเนี่ยยังไม่ออกเลย
อ้าว
หนูตามไปเลย
เขาเรียนกันอยู่
อ้าวเหรอ
A P P A P P อะไรเนี่ย
อ๋อ มีใครถึงบ้างแล้วเหรอคะ
ปิม
ปิมเห็นปิม